สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ Kuvings Thailand นะครับ วันนี้เพจ Kuvings Thailand ของเราก็จะพามาชมแหล่งวัตถุดิบที่เป็นแหล่งขายส่ง แหล่งใหญ่แหล่งหนึ่งในประเทศเลยนะครับ นั่นก็คือตลาดปากคลองหรือปากคลองตลาดนั่นเอง เราจะพาไปรู้จักกับแหล่งนำเข้าวัตถุดิบสำหรับผลิตน้ำสกัดเย็นรอบต่ำเพื่อผู้ชมของทางเพจ Kuvings Thailand เนี่ยกำลังจะหาแหล่งวัตถุดิบ แล้วก็มีการเอามา compare กันระหว่างห้างสรรพสินค้า และแหล่งที่เราหามาให้ท่านนะครับผมร้านนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าเป็นร้านที่เขาเนี่ยเอาวัตถุดิบของเขาเนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มของรวมพลคนสุขภาพดี by Kuvings นะครับผมไปชมกันเลยครับ
แนะนำร้านให้ชาว Kuvings รู้จักกันหน่อยนะครับ
เตียย่งฮะปากคลองตลาดไท ปากคลองกับตลาดไท ที่ตลาดไทจะอยู่หลังตลาดส้ม ส่วนใหญ่ขายส่งขายปลีก เดี๋ยวนี้ทำออนไลน์ ทำหลากหลาย
ในร้านจำหน่ายผลไม้อะไรบ้างครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกที่เข้าไปปั่นน้ำอ่ะ เช่นแครอท baby แครอทแครอทม่วง kale เลมอนอะไรพวกนี้ ส่วนใหญ่เขากินเพื่อสุขภาพรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแนะนำว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการสมัยนี้ เพราะตอนนี้ health food เช่น kale ว่านหางจระเข้เนี่ยต้องการมาก เราควรจะกินหลากๆหลายๆ เช่น kale ไปผสมกับเลมอน หรือว่า kale ผสมแอปเปิลผสมแครอทอย่างเงี้ย
ราคาจำหน่ายผลไม้ในร้านเป็นยังไงบ้างครับ
ราคาพวกนี้มันจะไม่แน่นอน เพราะว่าแล้วแต่เวลาคนจะเอาเป็นลังหรือเป็นโลหรืออะไรแล้วแต่คนส่วนใหญ่ที่ซื้อนะเขาต้องการหลากหลายอ่ะถ้าเพื่อกินก็ราคาจะสูงหน่อย แต่เพื่อปั่นน้ำก็กลางๆ แต่รสชาติแล้วก็คุณภาพคือสิ่งที่สำคัญ
มีเทคนิคแนะนำวิธีการเก็บผลไม้ไหมครับ
คือผลไม้หรือผักพวกเนี้ยเขาต้องการความเย็นแต่ไม่ต้องการความชื้น เราก็เอาผักหรือผลไม้เนี่ยใส่ในถุงพลาสติกแล้วก็ปิดหรือมัด แล้วก็เข้าตู้เย็น แต่ถ้าเกิดจะเก็บยาวๆ ก็ต้องเก็บไว้ในห้องเย็น อ๋อนี่1 ถึง 4แต่ถ้าเป็นผักใบก็น่าจะเป็นบวก8นะ8 ถึง 10 10 ขึ้น
ตำแหน่งที่ตั้งร้านเนี่ยอยู่ตรงไหนอะครับ
ร้านเตียย่งฮะอยู่ปากคลองตลาดกับตลาดไท เข้ามาตรงซอยเสียวหลัง แล้วก็ตามลูกศรวิ่งเข้ามาเลย ก็ขายพวกเนี้ยพวกผักแล้วก็ผลไม้มีหลากหลายตามต้องการ ตรงไลน์นะจะมี at ด้วย @vfvfff8 เบอร์โทร 02-623-7582
ท่านใดที่กำลังมองหาผลไม้นำเข้าเพื่อมาเป็นวัตถุดิบหลักในการทำน้ำผักและน้ำผลไม้ ก็สามารถมาเลือกซื้อที่ร้านเตี่ยยงฮะได้เลยนะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยก็ว่าจะไปหาซื้อมาสกัดดื่มเหมือนกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าขอบคุณมากนะครับ